สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ช่องของเรานะครับก็มา เปลี่ยน นะครับวิธีการเปลี่ยนแปรงถ่านนะครับ ของไฟเบอร์ตัดเหล็กนะครับ ก็อาการสาเหตุมันเป็นนะครับก็ คือใช้งานนะครับแล้วก็ไฟมันกระชากทำให้เบรกเกอร์มันดับนะครับเราก็มาดูนะครับอาการ อันดับแรกนะก็คือมาดูพวกแปรงถ่านนะครับก็ ถอดแปรงถ่านนะครับมาดูนะครับก็ อุปกรณ์ ก็มีไขควงแบนนะครับตัวนี้นะครับ เป็นของรุ่น LG นะครับก็ใช้ไขควงแบนนะครับ ไขควงแบนนะแล้วถอดออกมานะครับ พวกไฟเบอร์นี้นะครับก็แปรงถ่านมันจะมี2ชุดนะครับ อยู่ด้านซ้ายด้านขวานะครับ ใช้ไขควงแบนนะครับ มานะครับก็แปรงถ่านหมดนะครับตัวนี้นะครับ พอใช้ปุ๊บก็มันจะกระชากไฟนะครับกินไฟเยอะไฟก็จะตัดนะเบรกเกอร์ตัดนะครับ พอถอดมานะครับแล้วก็ไปซื้อนะครับ ซื้อตามร้านพวก อุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ พวกนะครับก็จะขายพวกแปรงถ่านนะครับหรือถ้าไม่มีรุ่นนะครับก็ไปเทียบเอานะครับ ส่วนของผมนะครับก็ไปซื้อตามพวก ID Home พวกอะไรนะครับอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ เนี่ยซื้อมาแล้วนะครับ แล้วก็เราก็ เอามาประกอบใส่เข้าไปนะครับ ตัวนี้นะมันจะมี ร่องบากนะครับเป็นช่องใส่เข้าไปนะครับ ก็ใส่ให้ตรงนะครับ กล้องนะครับไม่มีคนถือถ่ายให้นะก็เลยวางตั้งครับมันก็จะไม่ชัดเท่าไหร่ ตอนนี้นะครับก็ประกอบ ตัวแรกไปก่อนนะครับ พอใส่แปรงถ่านเสร็จนะครับก็จะใส่ฝาปิดเข้าไป นะครับแล้วก็ขันให้แน่น นะครับ ก็จะใส่อีกข้างหนึ่ง อุปกรณ์นี้นะครับไม่ยากนะครับ ตัวอุปกรณ์ไฟฟ้าแบบนี้นะครับก็หลักการ ไม่เยอะนะครับ ถ้ามอเตอร์ไม่หมุนนะครับเราก็มาเช็คดูนะครับพวกแปรงถ่าน พวกอะไรนะครับ ใส่ เสร็จนะครับใส่แปรงถ่าน นะครับ เราก็จะมีสปริงนะครับก็ดันเข้าไปนะครับแล้วก็ ใช้ฝาปิด ดันให้แน่น ครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับก็มา เช็คดูนะว่าทำงานปกติไหมนะครับ หาปลั๊กสามตานะมาเสียบ ดูนะครับ ทดสอบ เครื่องตัดเหล็กนะครับ
โห
นะครับ เสียบแล้วไม่ทำงานครับก็ต้อง น่าจะเป็นกับปลั๊กสามตานะครับปลั๊กมันเก่าแล้วนะครับ ก็ถ้าชอบนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับกดติดตามช่องให้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับ